สวัสดีครับผมโน๊ต BP วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมแผ่นควบคุมพลังงาน มันเป็นกิจกรรมแจกเดียวหน้าฟรี 1 ตัวใช้ไอ้เพชรตัวเนี้ยนะ 1,000 เพชร มันจะคล้ายๆกับกิจกรรมลูกบาศก์อะตีลูกบาศก์สะสมแต้มไปเรื่อยๆ ก็จะมีของให้แลกเหมือนกิจกรรมก่อนๆอะทั้งเงินทั้งสมุดของอัพตัวละครอะไรเงี้ยมงกุฎเอาไว้อัพพรสวรรค์ใครที่แบบว่าเป็นสายฟรีอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้เปิดกาชาก็มารับฟรีได้ ขยันเล่นนิดหน่อยแค่นั้นเอง กิจกรรมเหลืออีกประมาณ 10 วันนะฉากที่ 1 2 3 เนี่ยมันจะให้เราไปเก็บชิ้นส่วนเก็บ 3 จุดแล้วเข้าดัน 1 ดัน เป็นดันธรรมดาไม่ยาก ดันที่ยากก็คือไอ้ตันตรงนี้ที่ให้เก็บคะแนนเยอะๆมันคือตรงนี้ แล้วมันจะมีไอ้เพชรเนี่ยไอ้เพชรเม็ดๆเนี่ยเป็นหินอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะเอามาใส่ในแผ่นตรงนี้แผ่นควบคุมพลังงานกดเข้าไปเป็นเหมือน buff อะ buff ให้เราหินแต่ละก้อนเนี่ยมันจะใช้พลังควบคุมไม่เท่ากัน สีม่วงก็จะใช้เยอะหน่อย 250 สีฟ้า 3 ดาวก็ใช้ 150 สีเขียวก็ใช้ 101 ผมใส่ไป 4 เม็ดมันเหลืออยู่ 50 มันใส่ไม่ได้แล้วอะเพราะว่าสีเขียวมันใช้101ต้องเลือกสลับกันไป แต่ละก้อนก็ต้องดูเอาเองนะว่ามันเพิ่ม buff อะไรบ้าง อันนี้ผมก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ ผมก็ใส่ไปมั่วๆงั้นแหละทำคะแนนเท่าที่เราทำได้ มันก็สะสมไปเรื่อยๆนะ มันตันอยู่ที่ 20,000 คะแนนใช่ไหม มันจะมี 1 2 3 4 มันจะมีอยู่ 4 ดัน มันปลดไปแล้ว 2 ดัน แล้วคะแนนที่มันให้เราสะสมอ่ะ มันถึง 20,000 เอา 20,000 ไปหาร 4 ก็จะได้ 5,000 แปลว่าเวลาเราลงไอ้ดันเนี้ย เราก็ทำคะแนนให้ได้ดันละ 5,000 คะแนน มันก็จะได้ไอ้คะแนนเนี้ย 20,000 พอดี หรือว่าใครทำได้เยอะกว่านั้นก็ไม่ว่ากัน ถ้าเลือกให้ยากที่สุดเนี่ยใน 1 ดันเนี่ยมันจะทำได้ 8,000 คะแนน แต่ถ้าใครไม่ไหวเนี่ยก็ให้เกิน 5,000 ก็แล้วกัน เพราะว่ามันมี 4 ดันเนี่ยใช่ไหม แล้วไอ้เพชรอันนี้นะ มันก็จะได้จากไอ้ฉากที่ 1 ฉากที่ 2 ฉากที่ 3 นี่ด้วย ผมว่าถ้าเก็บได้หมดอ่ะก็น่าจะแลกได้หมดเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปทำฉากที่ 3 จะสังเกตเห็นเสาเนี่ยแดงๆเนี่ยให้เราไปตีเสาไอ้นี่ก่อนนะ ไม่งั้นเราจะตีแมงไม่เข้า ตีเสาเนี่ยให้ใช้ธาตุหิน ตัวธาตุหิน หรือไม่ก็คลี หรือไม่ก็ดาบใหญ่ ซึ่งผมยังไม่ได้ลอง ผมจะลองใช้ชงหยุน ได้แฮะ ใช้ดาบใหญ่ได้
아녀반석.
ใช้จงหลีระเบิดก็ได้เหมือนกัน มันมาแล้ว เย้ย
하늘은 만물을 움직인다.
접촉 금지.
자, 병립천인.
จุดแรกเสร็จมันก็จะบอกจุดต่อไป
난공불락.
모조 태양꽃.
얼음과 서리가 되어 눈바람의 형상.
경천동지.
찌릿찌릿할걸? 실험 대상을 잘못 골랐어.
เราจะไปเก็บไอ้เสานั่นได้อะเราต้องตีแมงให้หมดก่อน ก่อนจะตีแมงก็ต้องมาตีเสานี่ก่อน
아녀반석. 구수병초. 이게 하늘의 이치다.
피어나라.
미견불체. 병립천. 미견불체. 하늘의 이치가 진군한다. 구수병초.
모조 태양꽃. 생명, 창조의 법칙.
ไอตัวไฟเนี่ยไล่ให้มันลงน้ำก็ได้
얼음과 서리가 되어
มันแพ้น้ำ น้ำแข็งไม่เท่าไหร่ ถึกเกิน พยายามต้อนให้มันลงน้ำได้ยิ่งดี เนี่ยมันก็จะถอยไปเรื่อยๆ หลบ เฮ้ยมันยิงแรงมาก
다음으 로 해야 할 일은
อ้าว
모조 태양꽃.
난공불 하늘은 만물을 움직인다.
เสร็จเรียบร้อย อ้าว ไม่ใช่ จุดหนึ่งมี3จุด และมันก็มีอีก2จุดให้เก็บนะ ก็เก็บให้หมด ก็ใช้วิธีเดียวกันก็คือตีไอเสาหินนั่นก่อน ถ้าออร่าที่ตัว monster ยังไม่หมดอ่ะ ก็ต้องหาอีกเสาหนึ่ง มันมีแถวๆนั่นแหละ ไอประตูนี้จะเป็นอีกดันหนึ่งนะ มันจะอยู่ใน quest ที่เป็นฉากฉาก มันจะคนละอันกับดินแดนแห่งความมืดนี่นะ มันจะอยู่ในฉากแต่ละฉากแล้วก็ ในฉากแต่ละฉากเนี่ย มันจะมีประตูดันเห็นไหม ชื่อมันจะไม่เหมือนกัน ดันที่อยู่ในฉากพวกเนี้ย มันจะไม่ยาก ไฟกับลมเหรอ โอ้โห ผมว่าให้เอาไฟมาดีกว่านะ นี่ผมเอาอาการยูมาด้วยจะช่วยได้ไหม
난공불락.
피어나라.
접촉 금지.
아녀반석. 병립천이.
얼음과 서리.
아녀반석.
차! 생명.
일어나.
앗! 구수병초.
모조 태양.
배도 채웠으니 편히 가렴.
아녀반석. 난공불락. 이게 하늘의 이치다.
생명.
방해하지 마세요.
흩어져! 헥! 헉! 하! 헥! 헉! 야호! 흐! 헥! 저 파요원! 헥! 헉!
아녀반석. 하늘의 이치가 진군한다.
자. 난공불락.
피어나라.
배도 채웠으니 편히 가렴.
하늘은 만물을 움직인다.
생명, 지금이 바로 탄생의 순간.
미견불체. 이게 하늘의 이치다. 구수병초.
방해하지 마세요. 금방 다.
피어나라.
일어나. 훗! 힛!
ไม่มีกล่องให้เก็บเหรอ ไอประตูพวกเนี้ยลงได้ก่อนนะ ไม่ต้องทำไอ3ตัวนี้เสร็จก่อนก็ได้ ลงก่อนก็ได้ ส่วนไอคลิปไกด์ลงดันอันเนี้ยที่มันยากๆเนี่ย ผมว่ามีคนทำเยอะละ ไปดูคนอื่นเอานะ ผมก็ไม่ค่อยสันทัดไอดันพวกนี้เท่าไหร่ ไอแผ่นควบคุมพลังงานเนี่ย ผมไม่ค่อยรู้เรื่อง ผมก็ลงไปตามนั่นน่ะ ผมมีปู่จงหลีผมก็สบายละ <laughs> ก็จะมาย้ำว่ากิจกรรมอีก 10 วัน ใครไม่ได้ทำก็ค่อยๆทยอยทำก็ได้ ไอ้ดันที่มันยากๆเนี่ย เอาให้ได้ดันละ 5,000 คะแนนพอ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
생명, 창조.
통통 폭탄! 통통 튕겨라!
하늘의 이치가 진군한다. 아녀반석.
자, 오!
피어나라.
얼음과 서리가 돼.
구수병초.
응? 자, 통통 튕겨라!
이게 하늘의 이치다. 병리천인.
아녀반석.
자! 호!
난공불락.
호!
생명.
접촉 금지.
통통 폭탄 통통 튕겨라! 예, 자!
하늘은 만물을 움직인다. 경천동지.
피어나라.
얼음과 서리가 되어.
병립천. 난공불락.
자! 응? 자!
이게 하늘의 이치다. 경천동지. 구수병청.
피어나라.
방해하지 마세요. 암왕제군을 위하여.
잘 가!
하늘은 만물을 움직인다. 미견불. 구수병청. 하늘의 이치가 진군한다.
일어나! 자! 휙! 가자!
모조 태양.
난공불락.
유리처럼 흩날려라.
이게 하늘의 이치다.
피어나라.
사파요원!
하늘은 만물을 움직인다.
지금이 바로 탄생의 순간.
구수병청. 하늘의 이치가 진군한다.
접촉 금지. 암왕 제군을 위하여.
모조 태양꽃 위협을 지켜보거라.
아녀반사 하늘은 만물을 움직인다. 자,
어? 배도 채웠으니 편히 가렴.
ท้าทายเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าลืมเข้าไปรับเพชรด้วยนะครับ แล้วก็ไปกดรับ Primogem นะครับ โดยกดเข้าที่หน้าดันนะ แล้วก็ไปเลือกที่ตรงดันที่เราเพิ่งเข้าเสร็จ แล้วก็จะเห็น Primogem แล้วก็กดเลย ดันอื่นก็มีเหมือนกันนะ มีทุกดันเลย อย่าลืมไปกดรับตรงนี้ด้วย 6 4 24 240 Primogem เนี่ย ถ้าปลด4ดันนะ